บทบรรณาธิการวันอังคารที่ 23 กันยายน 2568 พรรคประชาชนจะตรวจสอบรัฐบาล ก็น่าเห็นใจสำหรับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่ดีๆต้องกลับกลายไปเป็นฝ่ายค้าน ในขณะที่ทักษิณชินวัตรผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำ เรื่องนี้ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นมาแล้ว น่าเห็นใจและประหลาดใจหรือทำให้คอการเมืองสับสนคือพรรคประชาชนที่สนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูล ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย แต่กลับแสดงท่าทีอย่างขึงขังในการตรวจสอบรัฐบาล วันก่อนนายพฤทธิ์วัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ว่า บทบาทของพรรคประชาชนทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ซึ่งเวทีแรกที่เป็นเวทีสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาลเฉพาะกิจชุดนี้คือเวทีอภิปรายเรื่องคำแถลงนโยบายโดยทางพรรคประชาชนมีการตั้งทีมและเตรียมผู้อภิปรายในประเด็นระดับหนึ่งแล้วแบ่งเป็น 4 หมวดหมู่ได้แก่ 1. การตรวจสอบและติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไข MOA และตรวจสอบกรอบเวลาการทำงานของรัฐบาลตามเงื่อนไข 4 เดือน รวมถึงรายละเอียดแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2. เดินหน้าตรวจสอบประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ทั้งกรณีหัวสบและที่ดินเขากระโดง ซึ่งขณะนี้มีทีมที่ถูกตั้งขึ้นมานำโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้รวบรวมข้อมูลและเตรียมอภิปรายในเรื่องดังกล่าว 3. ตรวจสอบนโยบายเฉพาะหน้าที่คิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะผลักดันทำให้คุณภาพชีวิตและปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้นทั้งเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างโครงการคนละครึ่งที่มีการแย้มออกมาจะมีเงื่อนไขอย่างไรที่จะสามารถเพิ่มการบริโภคได้จริงไม่ใช่เป็นการย้ายการบริโภคจากร้านที่อยู่นอกโครงการมาอยู่ในโครงการเท่านั้น รวมไปถึงการป้องกันไม่ให้มีการใช้งบประมาณปี 2569 เพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองหรือตนเองที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและประชาชน 4. ก็คือจะตรวจสอบรัฐมนตรี เมื่อถามว่าหน้าตาของครม.ชุดใหม่ที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตจะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจในการไม่ปฏิบัติตาม MOA หรือไม่ นายพริษฐ์กล่าวว่าตนคิดว่า MOA ไม่ได้พูดเรื่องของรายละเอียดครม.เพราะเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ยืนยันว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบครม.อนุทินจะไม่น้อยไปกว่าครม.ชุดก่อน กลไกที่ผ่านมาเราใช้กลไกของสภาในการตรวจสอบทั้งการตั้งกระทู้ถามสดการยื่นญัตติด่วนด้วยวาจาหรือกลไกกรรมาธิการไปจนถึงการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังนั้นเรายังคงใช้มาตรฐานเดิมในการตรวจสอบการทำหน้าที่ครม.นายอนุทิน เมื่อถามย้ำว่าการทำงานการเมืองของพรรคประชาชนในขณะนี้ไม่ได้อุ้มพรรคภูมิใจไทยอยู่ใช่หรือไม่ นายพริษฐ์กล่าวว่าไม่ได้อุ้มใครอยู่ทั้งนั้น และความจริงแล้วตนอยากชวนให้คิดว่าเราทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม สิ่งที่ต่างไปจากเดิมคือครม.ของนายอนุทินมีเสียงในสภาน้อยกว่าครม.ชุดก่อน ดังนั้นหากพรรคฝ่ายค้านแม้จะมีความเห็นที่ต่างกันในบางประเด็นแต่ถ้าจุดที่เรามีร่วมกันในการตรวจสอบรัฐบาล จะทำให้ฝ่ายค้านมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการตรวจสอบครม.นายอนุทินมากกว่าที่เราเคยมีในครม.ชุดก่อนด้วยซ้ำการเมืองไทยนั้นลุ่มๆดอนๆมาตลอดในเมื่อพรรคประชาชนสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ควรสนับสนุนให้ตลอดรอดฝั่งด้วยการเสนอแนะให้ความคิดเห็นให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างแท้จริง ส่วนเรื่องการตรวจสอบแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยจะดีกว่าอีกทั้งพรรคเพื่อไทยก็ไม่อยากร่วมวงกับพรรคประชาชนอยู่แล้ว